สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอาอีกแง่มุมหนึ่งนะครับของสถานการณ์ที่ปาเลสไตน์เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับเป็นการวิเคราะห์โดยผู้รู้นะฮะซึ่งได้โพสต์เอาไว้นะฮะบังเอิญว่าเขาเป็นเพื่อนกับผมนะฮะเป็นชาวตะวันตกนะครับโพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็เขาเปิดให้เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่ได้อ่านนะครับแต่ผมคิดว่าอ่านแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ก็เลยจะสรุปสาระสำคัญเนี่ยมานำเสนอกับท่านผู้ชมครับเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นนะครับที่ปาเลสไตน์นั้นเนี่ยนะฮะให้ดูกันให้ละเอียดให้ดูกันให้ดีๆครับต้องเข้าใจนะครับสถานการณ์โดยภาพรวมต้องเข้าใจบริบทนะครับที่เกิดขึ้นต้องเข้าใจห้วงจังหวะเวลาหรือ timing ที่มันเกิดขึ้นนะฮะเรื่องฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยที่จู่ๆนะครับวันดีคืนดีฮามาสเนี่ยเข้าไปโจมตีถล่มอิสราเอลและก่อให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงระลอกใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะรวมถึงต้องเข้าใจสมการภาพรวมสมการภาพกว้างของภูมิรัฐศาสตร์ของโลกด้วยนะฮะเรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นแผนลึกลับซับซ้อนนะครับของฝ่ายยิวแล้วก็ฝ่ายสหรัฐอเมริกาซึ่งบังเอิญโชคดีครับรัฐอาหรับประเทศกลุ่มอาหรับนะครับรู้ทันเรื่องนี้ ไปดูกันนะครับผมถอดความจากภาษาอังกฤษนะครับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างก็ขออภัยนะฮะเขาบอกว่าอ้าวก่อนอื่นต้องไปดูก่อนนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่7ตุลาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะนี่ก็ร่วมเดือนหนึ่งแล้วนะถูกไหมนี่7ตุลามาถึงวันนี้7 8 9ถูกไหมเดือนกว่าๆเดือนกับวัน2วันแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนหน้านี้อันที่1นะครับเขาบอกว่านาโต้กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับรัสเซียในยูเครนอันนี้จริงไหมจริงนะครับเนี่ยประเด็นที่2เขาบอกว่าเนทันยาฮูกำลังเผชิญปัญหาภายในอย่างรุนแรงนะครับและกำลัง จะถูกตรวจสอบในเรื่องของการคอร์รัปชันครั้งใหญ่อันนี้จริงไหมจริงนะครับประเด็นที่3ครับนะฮะไปโน่นเลยครับข้ามมหาสมุทรไปอีกฟากหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าไบเดนต้องการที่จะได้รับการเลือกตั้งกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งในสมัยหน้าจริงไหมจริงนะครับ ประเด็นที่4ครับเขาบอกว่านะครับไบเดนนั้นมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับการคอร์รัปชันจริงไหมจริงนะครับ ประเด็นต่อไปครับอิสราเอลนั้นกำลังอยู่ เกือบจะเข้าสู่ภาวะสงครามกลางเมืองนะฮะอันเนื่องมาจากนโยบายการปฏิรูประบบยุติธรรมของเนทันยาฮูอันนี้จริงไหมจริงนะครับเนี่ยต่อไปครับประเด็นที่6นะครับทั้งอเมริกาและ EU เนี่ยอยากจะหาทางลงจากสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนจริงไหมอันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจประเด็นนี้นะฮะจริงไม่จริงเราไม่รู้ละนะฮะแต่มีแนวโน้มว่าเอ๊ะน่าจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะต่อไปครับนะฮะเขาให้ไปดูที่ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มประเทศตะวันออกกลางกับอิสราเอลนะครับต้องถือว่าที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุรุนแรงนะมีความเป็นปกติมากขึ้นนะครับนะท่าทีนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าถูก normalize มากขึ้นและทั้งอิสราเอลและตะวันออกกลางนั้นเนี่ยนะฮะมีแนวโน้มที่จะขยับไปเข้าร่วมกับกลุ่มประเทศยูเรเซียนะฮะซึ่งมีจีนมีรัสเซียมีอินเดียเนี่ยเป็นโต้โผแต่กระนั้นก็ตามนะฮะมีบางคนในอิสราเอลและในสหรัฐอเมริกาไม่อยากให้เกิดเรื่องเช่นนั้นนะครับ นะฮะต่อไปครับท่านผู้ชมนะฮะอันนี้สำคัญนะฮะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นนะครับที่ปาเลสไตน์นั้นเนี่ยเราพบว่าท่าทีของผู้นำอาหรับนะครับเริ่มให้ความสำคัญกับปัญหาในปาเลสไตน์น้อยลงนะครับโดยเฉพาะเรื่องปัญหาสันติภาพและพยายามที่จะจัดลำดับความสำคัญเกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศตัวเองนั้นนะฮะมากกว่าโดยเฉพาะนะครับการเข้าไปร่วมไม้ร่วมมือนะครับทั้งในระดับภูมิภาคทั้งในระดับ global นะครับกับประเทศกลุ่มยูเรเซียนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจการผนึกกำลังกันทางเศรษฐกิจและก็มี keyword ที่สำคัญก็คือโครงการ Belt and Road อันนี้จริงไหมจริงนะครับท่านผู้ชมอ้าวต่อไปครับนะฮะกลับไปที่ต้นตอต้นรากของปัญหานะครับเนี่ยเขาบอกว่าหน้าที่นะครับหรือฟังก์ชันนะครับดั้งเดิมของอิสราเอลในตะวันออกกลางนั้นก็คือเป็นเครื่องมือนะครับให้จักรวรรดิอเมริกานั้นใช้แบ่งแยกและปกครองดินแดนแถบนี้จริงไหมอันนี้จริงครับไปดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่ารัฐหัวรุนแรงนะครับที่เป็นไซออนิซึมนั้นจะดำรงอยู่ได้นะครับภายใต้การคุกคามโดยมีจุดประสงค์เพื่อทำลายล้างนะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้อะไรบางอย่างมาสนับสนุนการดำรงอยู่หรือการอยู่รอดของตนเองซึ่งอันนั้นเขาเหมือนกำลังจะชี้ว่าอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มฮามาสนะฮะนี่อ้าวต่อไปครับเขาบอกว่ากลุ่มฮามาสนั้นนะฮะในทางกลับกันก็จะดำรงอยู่ได้นะครับหากมีปฏิบัติการที่เด็ดขาดรุนแรงในการต่อต้านนะครับรัฐไซออนิซึมทั้งต่างฝ่ายต่างก็เป็นเขาเรียกว่าขั้วตรงข้ามซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ ต่อมาครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นอเมริกานั้นนะครับมีท่าทีที่จะสนับสนุน อิสราเอลในฐานะผู้ที่เป็น backup นะครับลดลงไปเป็นลำดับนะฮะเอาต่อไปครับอันนี้น่าสนใจครับนะฮะทั้งเนทันยาฮูและสหรัฐอเมริกานั้นต้องการแน่ใจนะครับต้องเอาให้ชัวร์นะฮะว่าตนเองนั้นจะมีผู้ร้ายหรือจะมีกลุ่มที่ตัวเองกล่าวหาได้ว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องการสันติภาพและทำให้นะครับการแก้ไขความขัดแย้งต่างๆระหว่างอิสราเอลกับยิวนั้นเป็นไปไม่ได้ซึ่งกลุ่มนั้นจะเป็นอะไรไปล่ะครับณขณะนี้ถ้าไม่ใช่กลุ่มฮามาสนะฮะอ้าวต่อไปครับอันนี้เป็นข้อมูลสำคัญนะครับเนี่ยในอดีตนั้นนะครับท่านผู้ชมฮามาสนั้นเคยร่วมต่อสู้ในการต่อต้านรัฐบาลอาซาสในซีเรียนะครับร่วมมือกับกลุ่มไอซิสนี่ข้อมูลนี้อันนี้จริงไหมจริงนะครับท่านผู้ชม ต่อมาครับนะฮะฮามาสนะครับไม่ได้กำเนิดขึ้นเองนะครับจะตามธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมได้รับการสนับสนุนจากกาตาร์และก็กลุ่ม Brotherhood Muslim นะครับซึ่งว่ากันว่านะครับตามข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ยมีการ approve โดยอิสราเอลและสหรัฐอเมริกานะครับนะฮะต่อไปครับที่กาซานั้นนะครับเป็น แหล่งก๊าซขนาดใหญ่นะครับมีทรัพยากรก๊าซขนาดใหญ่ที่อิสราเอลนั้นต้องการนะครับนี่นอกเหนือจากก๊าซแล้วนะครับท่านผู้ชมแผนระยะยาวนะครับของกลุ่ม elite อิสราเอลนั้นชัดเจนครับว่าต้องการกำจัดนะครับปาเลสไตน์และทำให้เกิด Final Solution ขึ้นนะครับแหมพูดคำนี้มันน่ากลัวครับแต่คงจะไม่ได้หมายความถึง Final Solution แบบเดียวกับที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับท่านผู้ชมนะฮะต่อไปครับอิสราเอลนั้นนะครับมีโรงงานนิวเคลียร์ที่อันตรายที่สุดนะครับและก็ง่ายต่อการนะครับใช้ระเบิดนิวเคลียร์ทางด้านเทคนิคนะครับอันนี้อาจจะเป็นมูลเหตุหรือเป็นชนวนเหตุที่ส่งผลให้เกิดสถานการณ์ที่มันล่อแหลมและก็อาจจะแตกหักได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจครับนะฮะแผนยุทธศาสตร์ของอิสราเอลนั้นมีความคิดที่จะนะฮะสร้างคลองสุเอซแหล่งที่2ขึ้นมานะครับเนี่ยโดยตัดผ่านฉงวนกาซาจากทั้งหมดทั้งมวลครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นภาพรวมซึ่งนะฮะบางเรื่องเราก็รู้บางเรื่องเอ๊ะนะฮะเราก็อาจจะเคยรู้ละแต่ก็ลืมกันไปแล้วบางเรื่องเราก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเช่นแผนหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่อิสราเอลเตรียมจะมีนะครับในฉงวนกาซาไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งก๊าซก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดนะครับทำเหมือนกับคลองสุเอซอีกแห่งหนึ่งผ่านที่นั่นก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับที่เคยมีความสัมพันธ์กันในอดีตระหว่างกลุ่มฮามาสกลุ่มไอซิสนะฮะ และก็อิสราเอลและก็สหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้นะครับนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับนะเมื่อเกิดความรุนแรงที่ก่อขึ้นโดยฮามาสแล้วเนี่ยก็ชัดเจนครับว่าทั้งอิสราเอลนะครับปัญหาภายในนะฮะความไม่แน่นอนทางการเมืองของเนทันยาฮูก็ถูกกระชับขึ้นนะครับเนี่ยขณะเดียวกันนะครับด้านของสหรัฐอเมริกาที่กำลังงอนแง่นอยู่ในยุโรปนั้นก็มีที่ทางนะครับก็มีประเด็นให้นะครับสามารถดำเนินเรื่องดำเนินสถานการณ์นะครับซึ่งดูเป็นเรื่องที่จะหนักหนานะครับแล้วก็ขยายวงความรุนแรงได้มากขึ้นกว่าในยูเครนหรือในยุโรปซึ่งกำลังพ่ายแพ้ซะด้วยซ้ำนะฮะทีนี้ความน่าสนใจอยู่ที่ว่านะครับเนี่ยการพยายามที่จะทำให้เกิดภาพการเข็นฆ่าสังหารหมู่หรือการเข็นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับในฉงวนกาซานั้นเนี่ยก็เพื่อกระตุ้นเรานะครับให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางนะครับการกระตุ้นเร้าเหล่านี้นั้นเนี่ยนะฮะแน่นอนครับถ้าเราดูจากแผนการที่เคยใช้มาในอดีตนั้นก็จะพบว่าเป็นแผนการเป็นมุกเป็นวิธีการเดิมๆที่เคยใช้อยู่นะฮะการที่อเมริกาทุ่มสภาพกำลังเข้าไปในอิสราเอลโดยอ้างว่าต้องการกำจัดฮามาสนั้นเนี่ยนะฮะในความเป็นจริงก็เพื่อที่จะทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคแถบนี้ขณะเดียวกันครับข่าวนะครับที่ออกมาเรื่องของความพยายามจะเข้าไปเข็นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ ในฉงวนกาซานั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่ามันเป็นสิ่งที่กระตุ้นนะครับให้เกิดความไม่พอใจและความโกรธแค้นขึ้นในกลุ่มผู้นำชาติอาหรับอย่างแน่นอนแต่นะครับผู้วิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์เขาบอกว่าโชคดีนะครับที่นะฮะชาติอาหรับนั้นบรรดาผู้นำนะครับโดยเฉพาะชาติอาหรับและอิหร่านนั้นเนี่ยไม่ตกหลุมพรางไม่ตกลงไปสู่กับดักอันนี้ได้ง่ายๆและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะครับนะฮะนั่นคือภาพของความเสื่อมถอยนะครับของการ ครอบงำหรือการเป็นมหาอำนาจของโลกตะวันตกนะฮะควบคู่ไปกับความพยายามที่จะสร้างโลกแบบ multipolar world ซึ่งเกิดขึ้นซึ่งกลุ่มประเทศอาหรับนั้นเนี่ยเขา ออห่อหมกกับประเด็นหลังนะครับนะฮะอ่ะ นะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมนั่นคือสถานการณ์นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสมการภาพรวมทั้งหมดนะครับเป็น realpolitik ที่กำลังเกิดขึ้นในปาเลสไตน์นะครับให้ถอยหลังให้ย้อนกลับไปดูแล้วก็มองภาพรวมให้ออกนะฮะมันจะเห็นว่าความเป็นมาเป็นไป นะครับและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในนะฉงวนกาซาความขัดแย้งระหว่างยิวกับอาหรับนั้นเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับและจะเป็นอะไรต่อไปอย่างไรนะฮะต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถึงบอกแล้วครับว่า สิ่งที่เราเห็นนะครับมันอาจจะมีเรื่องราวมันอาจจะมีบางเรื่องที่สลับซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดก็ได้เอาอันนี้ก็เอามาฝากเอาไว้แล้วครับท่านผู้ชมณตอนนี้นะครับก็ต้องจับตาดูนะครับท่าทีของกลุ่มชาตินะครับผู้นำของกลุ่มประเทศมุสลิมนะครับของกลุ่มประเทศผู้นำในตะวันออกกลางว่านะฮะระหว่างการจะนะครับบุมบามกระโจนเข้าไปนะครับร่วมแล้วก็ขยายวงสงครามให้มันลุกลามขึ้นนั้นนะครับกับการประคับประคองสถานการณ์นะครับแล้วก็เข้าไปยืนอยู่ในจุดที่เคยนะครับหรือว่ามันได้ดำเนินไปแล้วในระดับหนึ่งนั่นก็คือการร่วมกันสร้างโลก multipolar world ขึ้นมาเป็นโลกทางเลือกมาเป็นโลกที่ออกมาเป็นคู่แข่งกับโลกซึ่งชาติตะวันตกได้เป็นมหาอำนาจได้ยึดครองมาเป็นเวลาช้านานก็ต้องดูแล้วครับว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญแล้วครับว่าสถานการณ์ในปาเลสไตน์นั้นจะคลี่คลายออกมาเป็นอย่างไรจะเดินทางจะเดินไปตามแผนนะครับล่อลวงให้ทั้งหมดนะครับเนี่ยโกรธไม่พอใจแล้วก็ตกไปในหลุมพรางหรือว่าชาติอาหรับนั้นนะครับจะตั้งหลักนะฮะตั้งสติแล้วก็ยังเดินไปตามแผนเดิมของยูเรเซียของ multipolar world ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับณขณะนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ที่ฉงวนกาซานั้นต้องช่วยกันแล้วครับนะฮะหยุด การเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่ฉงวนกาซาครับ